3 โรคต้นเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาเรื่องนอนไม่หลับและวิธีแก้ด้วยนะครับ ใครมีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับ ช่วยคอมเมนต์มาบอกใน TikTok หมอกันนะ อันที่ 1 ครับ ภาวะดื้ออินซูลินครับ การที่ร่างกายของเรามีภาวะดื้ออินซูลิน จะทำให้น้ำตาลในเลือดของเราเนี่ยนะครับ พุ่งสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น จะกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งอินซูลินสูงมากขึ้นตามไปด้วย เมื่อร่างกายของเรามีอินซูลินที่พุ่งสูงขึ้น จะกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาธิติกครับทำให้ปัสสาวะบ่อย โดยเฉพาะในช่วงกลางคืนครับ ใครที่ต้องตื่นไปปัสสาวะกลางดึก 1 ครั้ง 2 ครั้งหรือมากกว่า 2 ครั้ง นี่คือสัญญาณที่บอกว่าเรากำลังจะมีปัญหาเรื่องของภาวะดื้ออินซูลินครับ จะเป็นต้นตอที่ทำให้เราเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวาน แล้วอาจจะต้องจบที่กินยาเบาหวานตลอดชีวิต แบบนี้ไม่ดีแน่ครับ เคล็ดลับ 5 ข้อที่จะช่วยป้องกันไม่ให้ภาวะดื้ออินซูลินกลายเป็นโรคเบาหวาน เคล็ดลับที่ 1 ครับ เน้นการทานอาหารมื้อเช้าที่เน้นสารอาหารจัดเต็ม เปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตดัชนีน้ำตาลสูง เป็นดัชนีน้ำตาลต่ำครับ เปลี่ยนจากข้าวขาวมาเป็นข้าวกล้องครับ แล้วพยายามทานโปรตีนในมื้อเช้าให้จัดเต็ม เน้นเป็นโปรตีนพืช plant based protein โปรตีนจากถั่วลันเตา โปรตีนจากแอลมอนด์จากเมล็ดธัญพืชต่างๆ โปรตีนเนี่ยจะกระตุ้นฮอร์โมนกลูคากอน ที่จะช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมนอินซูลิน ที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลินครับ พยายามที่จะหลีกเลี่ยงพวกไขมันอิ่มตัวสูง เช่น ไขมันสัตว์ พวก trans fat ทั้งหลาย เช่นขนมของหวานหรือว่าน้ำตาล พวกอาหารผัดทอดปิ้งย่างบาร์บีคิว เคล็ดลับข้อที่ 2 ครับของการลดภาวะดื้ออินซูลิน คือลดการอักเสบครับ คือการลดแป้ง ลดน้ำตาลนะครับ ลดไขมันโอเมก้า 6 ครับ เช่นน้ำมันถั่วเหลืองครับ ให้เสริมโอเมก้า 3 เช่นพวกน้ำมันปลา fish oil เพื่อช่วยลดการอักเสบ ข้อที่ 3 ให้ออกกำลังกายสม่ำเสมอครับ โดยเฉพาะถ้าออกกำลังกายในช่วงเช้าได้จะดีมาก เพราะจะช่วยทำให้ต่อมหมวกไตล้าของเรายิ่งดีขึ้น เคล็ดลับข้อที่ 4 คือการควบคุมน้ำหนักตัวครับ และเคล็ดลับข้อสุดท้าย เคล็ดลับข้อที่ 5 คือการเสริมสารต้านอนุมูลอิสระครับ เช่นโคเอนไซม์ Q10 หรือ alpha lipoic acid นะครับ โรคต้นเหตุที่ 2 ที่ทำให้เรามีปัญหาภาวะนอนไม่หลับ คือภาวะน้ำหนักตัวเกินหรืออ้วนลงพุงครับ จะทำให้เรามีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะ obstructive sleep apnea หรือภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับ หลายคนเนี่ยหยุดหายใจขณะนอนหลับถูกไหมครับ ทำให้สะดุ้งตื่นกลางดึก ทำให้ ไม่สามารถหลับลึกได้นะครับแล้วก็อาจจะทำให้เกิดการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ก็คือให้ควบคุมน้ำหนักครับต้นเหตุที่3ที่ทำให้มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับคือภาวะต่อมหมวกไตล้าครับหลายคนที่มีน้ำหนักตัวเกินจะมีปัญหาเรื่องของฮอร์โมนไทรอยด์ที่เป็นฮอร์โมนเรื่องของการเผาผลาญแล้วคนที่มีปัญหาเรื่องฮอร์โมนไทรอยด์ก็มักจะมีปัญหาเรื่องของต่อมหมวกไตล้าตามมาครับภาวะต่อมหมวกไตล้านะครับเป็นต้นเหตุที่ทำให้นอนหลับไม่สนิทฮอร์โมนคอร์ติซอลมักจะรวนครับทำให้ดึกๆเรานอนไม่หลับบางคนนอนแต่ว่าหลับไม่สนิทเช้าตื่นมาก็ไม่อยากตื่นหรือตื่นมาก็รู้สึกไม่สดชื่นนะและระหว่างวันจะง่วงบางทีนอนเยอะก็ยังอ่อนเพลียบางคนจะติดกาแฟเย็นติดชาเย็นติดชานมไข่มุกติดขนมติดของหวานเพราะว่ามันกินแล้วรู้สึกสดชื่นน้ำตาลเหล่านี้จะเป็นความเครียดทางด้านกายภาพหรือ physical stress ทำให้ต่อมหมวกไตของเรายิ่งล้ามากขึ้นก็ทำให้ฮอร์โมนเพศรวนผู้หญิงนะครับจะปวดประจำเดือนผมร่วงผิวพรรณไม่เปล่งปลั่งกระฝ้าเม็ดสีจะขึ้นหน้าจะหมองคล้ำเทคนิคในการแก้ปัญหาภาวะต่อมหมวกไตล้าให้เปลี่ยนของหวานเปลี่ยนน้ำตาลเปลี่ยนกาแฟเย็นเปลี่ยนชาเย็นเปลี่ยนชานมไข่มุกมาเติมเป็นกรดอะมิโนมาเติมเป็นสารอาหารมาเติมเป็นวิตามินหมอแนะนำนะครับขอเป็นวิตามินในรูปแบบเพียวๆรูปแบบเม็ดรูปแบบผงอย่างนี้ใช้ได้แต่ถ้าเป็นรูปแบบน้ำที่เป็นขวดๆบางทีเขาใส่น้ำตาลมาบางทีมีสารกันเสียเพราะว่าวิตามินหรือกรดอะมิโนในรูปแบบน้ำที่เป็นขวดๆมันเสียง่ายต้องใส่สารกันเสียมีใครที่มีปัญหาเรื่องของการนอนไม่หลับหมอขอคนละ1แชร์นะครับช่วยกันแชร์ต่อ